บุกห้องเพื่อน EP 1 นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู Bedroom Studio ของเด็กที่เรียนดนตรีกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนก็เจอผมอีกแล้วนะครับปลาหมึกนะฮะในช่อง squidio นั่นเองครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำแนวแบบว่าแนะนำอุปกรณ์ Home Studio ราคาไม่เกิน 3,000 นะครับแนะนำวิธี cover ในแบบต่างๆ ไปแบบคร่าวๆแล้วเนาะก็วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับโดยผมก็เลยได้ทำรายการใหม่ขึ้นมาเป็น EP แรกนะครับนั่นก็คือบุกห้องเพื่อนนะครับก็คือคลิปนี้นั่นเอง แต่ว่าขออนุญาตใช้ชื่อนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวอนาคตถ้าเปลี่ยนชื่อยังไงผมก็อาจจะมาแจ้งอีกทีแล้วกันนะครับโดยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดู Bedroom Studio สไตล์แบบหอพักของเด็กที่เรียนดนตรีนะเรียนคณะเดียวกับผมนี่แหละว่าเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับหรือว่าทำไมเขาถึงซื้ออุปกรณ์นั้นๆแต่ละอุปกรณ์นะครับมีความน่าสนใจยังไงบ้างผมก็จะมา อธิบายแบบค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับก็ไปดูกันเลยครับ
ครับ
Hello อ้าวโฟไปไหนวะอ้าว
สวัสดีครับผม
มึงไปทำอะไรมุมประตู โอเคโอเค โอเคครับ
มาครับผม
ทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็กำลัง arranging เพลงอยู่ครับผม
อ๋อ arranging นะครับ
อันนี้เพลงโฟเองเพลงโฟเอง
อ๋อ arrange นี่คืออะไรครับ arrange เผื่อใครยังไม่รู้ครับ arrange นะครับ
เหมือนเราทำออกแบบเพลงเรียบเรียงเสียงประสานในเพลงเนี้ยครับให้มันเรียบร้อย
อือฮึ อ๋อ เช่นแบบลูกค้าก็อาจจะแต่งมาให้คร่าวๆเนาะ
แต่งเนื้อแต่งเมโลดี้มาเราก็ทำดนตรี
อ๋อเออเนาะโอเคประมาณนั้นแล้วก็ไหนแนะนำหน่อยว่าแบบโฟปกติทำอะไรอยู่บ้างนะครับ
ครับผม ตอนนี้โฟทำเป็น arrange กับ edit นะงานหลักๆเลยนะงานหลัก
อ๋อฮะเออก็เรียบเรียงเสียงประสานแล้วก็แบบใครจะจูนร้อง
ๆ
edit ดนตรีต่างๆนะที่มันยังไม่แบบว่า
ใช่
perfect เนี่ย
ใช่
ก็ส่งมาได้นะครับประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
อยากให้โฟแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนิดนึง
สวัสดีครับผมชื่อโฟธนพัฒน์มีชัยครับโอ้จริง
<laughs> เออโอเคได้อยู่ได้อยู่
นั้นฉันขอเป็นเพื่อนที่ดีนะ เรา คงทำได้เพียงได้มอบดอกไม้ให้เธอในงานวันเกิดนะ
โอเคชื่อโฟธนพัฒน์มีชัยนะครับก็
ใช่เรียนอยู่ดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับผม
ครับก็เป็นเพื่อนสาขาผมนะเรียนพร้อมกันเลยนะครับผม
นะครับ
วันนี้นะ วันนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ยนะผมก็อยู่หอพักเดียวโฟอยู่แล้วนะผมก็จะมารีวิวให้ดูว่า นะครับอุปกรณ์ที่แบบอย่างเช่นโฟเนี่ยเขาเป็นสาย arrange เนาะเขาเป็นสาย arrange เนี่ยเขาจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับนี่นะก็เป็น workspace ของโฟนะก็เป็นแบบง่ายๆเนาะเป็นแบบว่าเด็กหอเนาะง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคอมพิวเตอร์เอ้ย อย่างแรกเลยนะครับ คอมพิวเตอร์ของโฟนะฮะอันนี้ใช้รุ่นอะไรครับคอมพิวเตอร์
อันนี้เป็น Mac Pro
MacBook Pro MacBook Pro MacBook Pro
ใช่ครับผม MacBook Pro ครับผมเป็น MacBook Pro
ความจุเท่าไหร่ครับความจุ
อันนี้เป็น 512
512เนาะ
เป็นตัวท็อปของรุ่นเล็ก
ตัวท็อปรุ่นเล็กในสมัยนั้นดีกว่า เพราะว่าสมัยเราเนี่ยมันคนละแบบกันที่เราซื้อ
ในใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ผมซื้อพร้อมๆกับโฟนะฮะก็ของโฟน่าจะเป็นตัวแรม8เนาะ MacBook Pro 2018 มั้งถ้าจำไม่ผิดรุ่นเดียวกันนะฮะก็ถือว่าตอนนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ
น่าจะใช่ครับ
เป็นตัวที่แบบว่าเพียงพอต่องานสายงานแบบเรานะครับ
ใช่ครับ
ใช่แต่ถ้าสาย mix อะตอนนี้อาจจะยังไม่ไหวละถ้ายัดเยอะๆนะครับ เป็นรุ่น Touch Bar 4 พอร์ตนะฮะเบิ่มๆไปเลย <laughs> ต่อไปนะครับต่อไป <laughs> ต่อไปนะเป็นเขาเรียกอะไรนะ Audio Interface นะ
ใช่ฮะ
รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ไหนบอกหน่อยว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไง รุ่นนี้
รุ่นนี้คือ ตัวแรกของโฟเลยแล้วยังอยู่
ยังไม่เปลี่ยนแต่ใกล้เปลี่ยนละใกล้เปลี่ยนละ
ใช่ครับใช่ใกล้เปลี่ยนแล้วใกล้เปลี่ยนแล้วอยู่มา3
ใกล้เปลี่ยนแล้วเนาะ
ปีแล้ว3 ปีแล้วเลย
3 ปีใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเราทำงานด้านนี้คือเราแบบเราไม่ได้จบงานให้ลูกค้าเองด้วย
อ๋อ
ลูกค้าก็น่าจะไปห้องอัดเราจะทำ demo ให้ลูกค้าเฉยๆ
อ๋อเข้าใจละ
เราก็เลยสามารถใช้แค่นี้ได้ อะไรแบบนั้นครับ
ใช้แค่นี้ได้ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ผมเคยรีวิวไปเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
Euphoria นะครับ UMC 22เป็นของ Behringer นะครับ ก็ถือว่าปีใหม่ก็เพราะดีนะครับ ใช้ได้นะครับ
เป็นตัวเริ่มต้นที่ดี
ใช่ตัวเริ่มต้นนี้อันนี้ตั้งแต่มัธยมเลยเนาะ
อืม
รู้สึกใช่
ม .6ครับม.6
ก็
4 ปีครับ
ไม่มีอะไรพิเศษเนาะก็เราแค่เอาไว้เป็นตัวแบบ converter เอาไว้ผ่านลำโพงอัดกีตาร์คร่าวๆของต่อไปที่เราน่าสนใจนะอ่ะตัวนี้น่าจะเป็นหูฟังเนาะตัวต่อไปหูฟังตัวนี้รุ่นอะไรครับ
ใช่ใช่ อะไรแบบนั้นครับ ใช่ครับ DT 770ครับผม
ตัวนี้เป็น Beyer Dynamic
เบเยอร์ครับ
DT 770นะครับ Beyer ก็เป็นรุ่นที่เด็กคณะเราใช้กันเยอะเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันอยู่ในมาตรฐานที่สูงสูงอยู่
ใช่ไหม สูงเนาะกลางกลางถึงสูงแหละ
สูงสูง กลางถึงสูงใช่
ใช่มันก็ส่วนใหญ่มันเป็นรุ่นที่
คือจบงานได้เลย
ใช่จบงานได้เลยเป็นรุ่นที่คนใช้กันเยอะทั่วประเทศ
อืม
จริงๆโฟมีรุ่นก่อนหน้านี้อยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะตอนเข้าปีหนึ่งมา
แต่ว่า ใช่แต่ว่าอันนั้นรุ่นนั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดินผ่านแน่ๆ
ได้ได้ฮะ
<laughs> อยู่แถวนี้แหละ
เมื่อกี้หันไปมองแล้ว
หันไปมองแล้วกูขอไปตั้งไว้ตรงนู้นนู่นแหละตั้งไว้นู่นอะ <laughs> กูเลื่อนเองแหละโอเคนะครับรุ่นก็ประมาณนี้นะหูฟังตัวนี้เป็นไงบ้างครับเผื่อแบบว่ามีคนสนใจเนาะ
ครับก็
ราคาขั้นแรกเลยประมาณ
ราคาตอนนี้มันลดอยู่ด้วยน่าจะประมาณ6,000 ปลายปลายแล้ว
6,000 กว่า 7,000
6,000ไป
เตรียมไว้ 7,000 อ่ะ
7,000ครับ
บางร้านอาจจะ 6,000 กว่า ล่าสุดก็ออกเพิ่งออก Beyer ออกรุ่นใหม่มาถูกกว่านั้นด้วยครับใครก็สนใจก็ไปดูกันได้นะครับถ้าใครยังไม่เคยฟังหูฟัง Monitor จะรู้ว่าหูฟัง Monitor มันจะแห้ง กว่าหูฟังทั่วไปเนาะอย่างต่อไปนะครับไมโครโฟนนะผมเห็นแวบๆนะครับรุ่นนี้รุ่นอะไรครับ
โหลดนะ NT1
Rode NT1
เสียงสั่นเลย
Rode NT1 เนาะเป็นไงบ้างรุ่นนี้มีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง
เออ ตอนนี้ซื้อมาตั้งแต่ม.5ม.6แล้วฮะเป็นตอนซื้อมายังแพงอยู่เลยตอนนี้เหลือ4,000แล้ว
เหี้ยแต่ว่า
ตัวนี้หลักหมื่นนะเมื่อก่อนตัวนี้4-5 พันแบบมือสองอะไรเงี้ย
ใช่ มือตอนนี้ 4-5 พันเมื่อก่อนหลักหมื่นหมื่นต้นๆนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่หมื่นต้นต้น
ตัวนี้เสียงเป็นไงบ้างครับจากที่ใช้
โอ้โหครบครับแต่ว่าโฟว่าถ้ามันไม่มีแบบพวก pop filter เนี่ยมันจะแบบเสียงไวมาก
เสียงไมมาร์กเหรอเสียงไงวะ
เสียงมันจะมีแบบเรียกอะไรเพดานแอร์สูงมาก
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วมันคือต้องบอกก่อนว่า Rode เนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างใส
อืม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 
มันจะเหมาะกับร้องเนาะกีตาร์อะไรเงี้ยมันจะ bright bright อ่ะเขาเรียก bright นะครับเสียงมันจะใสนะครับก็เป็นไมค์รุ่นแรกตัวแรกที่ดีนะเอาจริงๆผมเคยยืมโฟอัดอันเนี้ยเป็นเพลงแรกในชีวิตผม
ใช่ใช่
แต่เสียงแม่งกูไปแต่งจนเสียงแม่งหม่นหมดเลย
เพื่อนสนิทคิดให้ซื่อระวังจะมีปัญหาเกิดเธอรู้ขึ้นมามันคงไม่ดี
ไอ้เหี้ยไม่ใช้ไม่เป็นตอนนั้นนะครับได้ reverb ห้องน้ำนะครับสมัยนั้นก็ประมาณนี้อ้าวแล้วตั้งไมค์ต่ำอย่างนี้เราต้องร้องยังไงครับ
เนี่ยเราลอง
เหี้ย ร้องไปร้องมาเหี้ยขี้ออกมาด้วย ตั้งไมค์เหี้ยอะไรเนี่ยต้องนั่งยองร้องเลยโอ้โหโอเคเรามาอย่างต่อไปเลยดีกว่าเนาะ
ยากจัง เราไปต่อกันเลยฮะ
ต่อกันเลยก็ ผมเห็นแวบๆนะครับนี่ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับผมเอามาคืนโฟวันนี้แล้ว
นี่ไหม นี่ไหม ใช่เพิ่งได้เลย
นั่นก็คือMIDI Keyboard นั่นเอง
นี่ก็เออก็
รุ่นนี้เป็นมายังไงฮะ
พี่หมึก พี่หมึกรีวิวแล้วรุ่นนี้
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
คือ
ก็รุ่นนี้คือเป็นตัวเริ่มต้นของโฟเลยเพราะว่ามันราคาถูก จับต้องง่ายอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นซื้อราคาเท่าไหร่
1,900อ่ะ1,990ผมจำได้ 1,990ใช่
อ่าฮะ จริงๆ MIDI Keyboard มันก็ซื้อให้พอใช้งานได้เนาะ แบบไม่จำเป็นจะต้อง
ใช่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 
ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า
มัน
เวอร์วังก่อน
edit ได้ในโปรแกรมแบบพวก Velocity หรืออะไรเงี้ยมัน
ใช่ แต่ถ้าใครจะเอาไปเล่นแบบเปียโนเล่น perform แนะนำว่าซื้อรุ่นดีๆดีกว่า
ใช่ใช่
ซื้อรุ่นใหญ่ๆ
เรื่องของทัชความเกี่ยว
เนี่ยครับก็อาจจะซื้อไซส์แบบเนี้ยเหมือนคีย์บอร์ดโฟนะเดี๋ยวมารีวิวกันตรงนี้สั้นๆนะครับผมประมาณนี้ตัวนี้ก็นั่นแหละฮะ
ใช่ฮะ
AKM 320เนาะ
ใช่ใช่ครับ AKM 320
MIDI Plus นะครับอย่างต่อไปนะฮะที่ผมจะถามนะครับนี่ผมเห็นแล้วแบบมันเด่นมากๆแล้วก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะครับลำโพงคุณนั่นเองนะครับถ้าสมมุติเราดูในเน็ตเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะ
อืมอืม
เพราะว่าเป็นรุ่นที่คนแบบไม่ค่อยนิยมนะครับคือผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ อันนี้ Nano K5 ครับของ JBL
อือฮึ
ก็น่าจะอยู่ที่เขาขายน่าขายเดียวเดียวแล้วประมาณ7,000
อืม อืม
สองข้างก็จะประมาณ14,000
อ๋อเขาคู่ละ14,000
ได้คู่ละ14,000
ถ้าขายเป็นข้างแสดงว่าน่าจะมีแอมขับแต่ละตัวแยกของตัวเองอยู่แล้ว
อ๋อน่าจะ
ใช่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบลำโพงแบบนู้นนะ
แล้วก็มันจะมีตัวพิเศษเลยก็คือมันมีไอ้ VU meter
VU meter
ที่เอาไว้ดู gain อะครับว่างั้นเถอะ
จริงๆมันก็เป็นกิมมิคแบบได้ความแบบเท่ๆแบบอนาล็อกนะ
ใช่ใช่ใช่
มี VU meter เท่ๆนะครับแล้วตัวนี้เสียงมันเป็นยังไงมาเท่าที่ใช้มา
ตัวนี้ก็คือเบสมันจะลึกครับ <coughs> นุ่มนุ่มนุ่มลึกใช่ใช่ใช่แล้วก็ย่านทุกย่านชัด
เบสมันจะลึกใช่ไหม ก็ ย่านทุกย่านชัดเนาะ
สาย motion ชอบเลย ทำหนัง
JBL ก็ให้เบสที่ดีอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์อยู่แล้ว เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่เคยเห็นจริงๆนะ รุ่นเนี้ย นะครับมันแปลกมากเลยนะครับ
ใช่
รูปทรงนะ ผมแบบแทบไม่เคยเห็นเลยนะครับ จริงๆปกตินี่โฟทำงาน ตรงนี้เลยไหมแบบนั่งทำงานยาวเลยปะ
ใช่ครับ
คือปกตินั่งทำงานตรงนี้เลยไม่เมื่อยเหรอ
เมื่อยครับ
ก็เมื่อยนะ แต่ว่ามันก็จำเป็นอะเนาะเดี๋ยวไม่นานโฟน่าจะซื้อขาตั้งละ
ใช่ฮะเดี๋ยวซื้อโต๊ะมาแล้ว
ซื้อโต๊ะทำอะไรแบบให้มัน
เออ
ครบครันไปเลย โต๊ะนี่จำเป็นจริงๆนะครับ แล้วก็เพราะว่านั่งนานๆนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเหน็บแดก <laughs> นั่งนานๆก็เหน็บแดกนะครับแค่นั้นเองนะครับ
นั่งไม่ถึง5 นาทีจริงๆนะแบบโอ้โหแบบ
มันจะเมื่อยแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเมื่อยแล้วไหนลองนั่งดูดิ จะดูระยะหูหน่อย คุณดูนะ
เนี่ย
ก็คือแบบว่าสูงกว่าหูนะครับผมเคยเห็นรูปจากช่องหนึ่งมันเป็นแบบ ลำโพงมันอยู่สูงบนหัว อยู่บนหัวเลยนะนี่คือตัวอย่างนะ
อันนี้ต้องถอยไปฟัง
ถอยไปฟังไม่อันนี้ก็คือว่าเอาให้พอฟังได้ไปก่อนนะแบบบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยซีเรียสเรื่องระยะเรื่องอะไรโอเคมันอาจจะจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องปรับตัวตาม
ใช่ครับใช่ ใช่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 
สถานการณ์ไปก่อนแต่ถามว่าการที่ตั้งให้มันดีเลยดีไหมก็มันดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมติมันมีจำกัดก็ตามนั้นไปก่อนนะครับให้พอทำงานได้
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วอย่างโฟเนี่ยเขาไม่ได้ต้องซีเรียสเรื่องย่านมากอยู่แล้วซีเรียสแหละแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ได้ต้องการเที่ยงตรงอะไรเยอะแยะเอาให้เสียงขับออกมาได้ชัดเจนตอนแรกเข้ามาผมนึกว่า home theater นะครับ ตั้งข้างโทรทัศน์เลยนะ
ใช่
แล้วสีมันก็แปลกด้วยนะแบบได้อยู่พอดีเลยโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูของต่อไปดีกว่านะครับอันนี้นะครับก็เป็นกีตาร์ของโฟนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
กีตาร์ของโฟนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
รุ่นนี้อันนี้รุ่นอะไรฮะรุ่นอะไร
Fender ครับ
Fender ใช่ไหม
Strat ธรรมดา
รุ่นนี้มีประวัติยังไงครับแบบ
เรียนองซอม
อองซอมใช่ไหมอองซอมคืออะไรฮะอองซอมอธิบายคนอื่นก่อน
เอ่อ รวมวง
วิชารวมวงเนาะ
รวมหารวมวง
ของการเรียนดนตรี
ทุกคนก็จะมาซ้อมแล้วก็เล่นกัน
เขาเรียก ensemble นะครับการรว่มวงเนี่ยก็คือเป็นแบบเด็กเรียนดนตรีก็จะมีบังคับเรียนเนาะเหมือนสาขาเรานะครับแต่ว่าอาจจะไม่เข้มข้นเท่าสาขาแจ๊สนะครับ
ใช ใช่ครับ ใช่ฮะ
เดี๋ยวผมจะมีแนะนำสาขาอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรื่องนั้นแต่ว่าอ่ะกีตาร์ตัวนี้ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับรุ่นอะไรพอจะจำได้ไหม
ราคาประมาณ29,000เนี่ยครับชื่อรุ่น
ชื่อรุ่นเหรอ Stratocaster ใช่ไหมธรรมดารุ่นนี้แบบเราทำไมถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้ฮะ
ใช่ครับผม ที่ซื้อเพราะว่า
มี
มันได้กับทุกแนวนะพวกทรง Strat อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ต้องทำงานบางทีลูกค้ามาเงี้ยมันมีหลายแนวงานเข้ามาตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ ตอบโจทย์เพราะว่า character มันไปได้กับในทุกๆแนวเพลงฮะ
อ่าเข้าใจใช่
ใช่ก็ซื้อทีเดียวคุ้มเลยว่างั้นเถอะ
ก็ประมาณว่าเราก็เน้นแบบเน้นกว้างอะเนาะ
ใช่ใช่เน้นกว้างเน้นกว้าง
เน้นแบบ เน้นทำงานง่ายๆนะเพราะว่าถ้าสมมุติเราซื้อตัวที่มันมีโทนหรือเอกลักษณ์ที่มัน
อืมอืม
จัดเกินไปอย่างเช่นพวก Danelectro หรือว่าพวก Tele อะไรเงี้ยนะมันก็ทำได้แหละ
ใช่
แต่ว่านะครับสายทำเพลงเนี่ยมันต้อง กว้างๆไว้ก่อนนะครับ
กว้างๆไว้ก่อนใช่ครับ
ใช่กว้างๆไว้ก่อนใครแต่ใครมีตังค์จะซื้อหลายตัวก็เรื่องของคุณเลยนะ อันนี้เราใช้ความคุ้มค่านะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมเห็นด้วยนะ อุปกรณ์กีตาร์นะครับ อันนี้มี amp ด้วยนะฮะ amp ตัวนี้เป็นแบบอันนี้ amp จากไหนครับ
อันนี้ตั้งแต่มสามเลยฮะเนี่ย
ม.3เลยเหรอ
อ๋อน้าซื้อมาให้
อ๋ออันนี้ไว้ซ้อมเล่นๆใช่ไหม
น้าซื้อมาให้ ซ้อมเล่นๆขำๆเลยฮะ
แล้วตัวข้างๆครับเหมือนจะเป็นเอฟเฟกต์
อันนี้ยังผ่อนไม่หมดเลยฮะยังผ่อนไม่หมด
เอฟเฟกต์อะนะ
ยังผ่อนไม่หมดเลยอันนี้
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรฮะ
อันนี้
เอฟเฟกต์
มูเออร์ฮะ
Mooer
ครับเจ้าหมู
จิ
G 200ครับผม
ก็เป็นรุ่นกลาง
ใช่ใช่
ระหว่าง300กับ100
ใช่เอาไว้ซ้อม
เอาไว้ซ้อม
เฉยๆไม่มีอะไรฮะ
เราก็ไม่ได้สาย perform สดแบบ
ใช่ใช่ไม่ได้สาย perform มาก
เอาไว้ออกแบบเสียง เอาไว้ซ้อมกีตาร์เล่นๆนะฮะ amp ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาไว้พอให้ได้ยินเสียง อีกอย่างอยู่หอพักตัวใหญ่มันก็เนาะรบกวนคนอื่นแค่ลำโพงก็
ใช่ นี่ลำโพงนี่เปิดเกินครึ่งนี่ข้างห้องก็ได้ยินแล้วอะไร
ก็คือ
ประมาณ ใจเขาใจเราฮะ
คือในเนี้ยมันเราที่เราอยู่เป็นลักษณะคอนโดเนาะ
ใช่ฮะ
คือมันจะถ้าสมมุติว่าเสียงดังเกินเนี่ย คอนโดใหม่สมัยใหม่ผนังมันบางเว้ย
อืมอืม
แล้วก็เด็กดนตรี แต่ที่นี่โดนยึดโดยเด็กดนตรีเลยนะครับ
ใช่ใช่
<laughs>
ทั้งแถบเนี่ย
บางทีกองยังมีเลย
ตีอยู่ชั้นบนเนี่ย
ตีอยู่ชั้นบนห้องข้างๆไอโฟมาด่านะ <laughs> อย่างงง อ่ะถัดจากกีตาร์นะฮะ ก็เป็นอันนี้นะครับ
นี่ครับ MacBook
โอ้โห ไม่ใช่ของกูเฮีย รุ่นนี้นะครับ Roland
รุ่นนี้นะฮะ Roland XPS 30
ก็
เป็น
กันแดดได้ระดับหนึ่ง
ว้าย ฮะ
ถ้า SPF 50 ก็จะเยอะกว่านี้นะ
ใช่เยอะกว่า
แต่นี่ดำหมดแล้วครับ
น่าจะขาวขึ้น
เนี่ยขาวแบบนี้ตอนนี้ ขาวเหี้ย ขาวแสงเนี่ยโอเคครับเอาดีๆนะ
ก็ ตัวนี้นะฮะเหมาะกับคนที่เริ่มเล่นเลยเพราะว่าราคามันเนี่ยจับต้องได้ประมาณ 26,000เป็นคีย์บอร์ดที่ เริ่มต้นและดีว่างั้นเถอะแล้วก็เอามาเป็น MIDI ได้ด้วย MIDI คีย์บอร์ดได้ด้วยแล้วก็เล่นสดได้ด้วย performance ได้ด้วย
อ๋อก็คือต่อ USB เป็น MIDI ได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วแซมเสียงก็ดีครับยกเว้นบาส
บาสก็ถ้าแนวนี้นะ ใครสนใจแนวแบบว่ารถแห่นะ
รถแห่
ก็เชิญจัดเลยนะ อันนี้พูดเล่นนะก็ลองไปฟังกันดูนะครับ จริงๆมันคือ synthesizer
ใช่ใช่ใช่
มันคือ synthesizer นะเผื่อใครไม่เข้าใจมันไม่ใช่แบบไม่ใช่คีย์บอร์ดเด็กอะ่ะมันคือ synth ที่แบบเราออกแบบเสียงเราปั้นเสียงได้ด้วยนิดนึง ส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ใช่ถึงขั้นแบบ
ใช่ฮะ
analog synth เนาะแต่ว่าใช้งานทั่วไปป๊อปป๊อปเนาะใช้ได้หลากหลาย
ใช่ครับ
ตามสไตล์โรแลนด์นะครับ ไม่ทราบว่านี่คืออะไรฮะ
นี่คือหูฟัง
เฮ้ยเดี๋ยว มึงออกมาข้างนอกกูไม่ได้ยินเสียงอันนี้นะครับ บอกที่มารุ่นนี้หน่อยฮะที่มารุ่นนี้นะนี่คือ
นี่คือหูฟังตอนปีหนึ่งเลย เพราะว่าตอนนั้นพี่เต้นเอาละ เลิกแล้ว
อ๋อที่เราโดนด่ากันเรื่องแบบไม่เอาหูฟังมาใช่ไหม
ใช่ฮะตอนนั้นเพื่อนๆยังไม่มีหูฟังกัน ผมเลยซื้อมาเลยนี่
ซื้อมาให้พอใช้งาน
30
เขาเรียกว่ารุ่น
AT 30
AT
M30X
M30X ของ Audio Technica เนาะ
ใช่ Audio Technica
ก็ผมก็เคยพูดคร่าวๆไปในคลิปบางคลิปละแต่ว่า
เป็นตัวเริ่มต้นที่ดี หรือเปล่า
ก็นู่นอ่ะไอ้เหี้ยพังละ
ใช่ฮะบอดไปข้าง
สายขาดค่อยไปเปลี่ยนให้นัดค่อยนัดเทลโลแจ็คอินเดอร์แพ็คเปลี่ยนสายให้นะ
ใช่ฮะตอนนั้นของดีเลยฮะสายหัวแจ็คปลอม
<laughs> บ้าก็ขายของแท้โอ้ แต่ใครจะสั่งหัวแจ็คบอมก็ได้นะ <laughs> รอเล่นครับรอเล่นเขานั้นเขาถ่ายขายคุณภาพดีครับผม
คุณภาพงานดีเลือกได้เลือกเอาคุณภาพได้เลยฮะใช่
โอ้ custom ได้หมดเลยโอเคครับคืออยากจะรู้ว่ามีเหตุผลไหมที่แบบทำไมถึงใช้เลือกของเซ็ตแค่นี้อะไรแบบเนี้ยเผื่อบางคนก็สงสัยว่าเอ้ยเราควรซื้อแค่ไหน ซื้อเยอะแค่ไหนอะไรกันแน่บางคนเห็นของเต็มอย่างนี้เขาอาจจะท้อซะก่อนใช่ไหม แต่ว่า
ใช่ใช่ จริงจริงจริงอันนี้มันก็ที่เห็นอยู่นี่มันก็ไม่ได้มาตุ้มเดียว มันก็ทยอยมาเรื่อยๆ จะด้วยเงินของแม่ <laughs> อิทธิพลของแม่ซะส่วนใหญ่นะฮะ
เข้าใจ
แล้วก็ทำงานนิดหนึ่ง
อือฮึ
นะฮะ
เขาเรียกว่าประมาณว่าของเนี่ยบางทีเราเห็นตอนที่เราพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ย แล้วเราจะรู้สึกท้อไปก่อนใช่ไหมเวลาเราเห็นศิลปินหรือไอดอลเรามีของเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
บอกไว้ก่อนว่าเราค่อยๆอัปเกรดเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนผมเนี่ยเมื่อก่อนก็มีไม่กี่ชิ้นนะครับค่อยๆอัปเกรดแล้วก็เนาะประมาณนี้
แล้วก็ดูขนาดชิ้นงานของตัวเองด้วย
ใช่
ว่าไปในทิศทางไหนได้บ้าง
คือดูว่าตอนนั้นเนี่ยเราต้องใช้อะไรก่อน
อืมอืม
เราต้องทำงานอะไร แล้วก็เราก็ซื้อของนั้นนะครับให้มันจำเป็นก่อนเช่นแบบซื้อไมค์มาเลยหลังจากซื้อคอมเสร็จมันก็ไม่ได้อยู่ดีเราต้องดูว่า เราต้องซื้ออะไรก่อนนะครับประมาณนี้นะอ่ะก็นะครับวันนี้ก่อนจากกันเนี่ยโฟมีอะไรอยากแบบว่าฝากถึงทุกคนไหมฮะที่เป็นผู้ชมของเรา
ก็อยากให้ทำไปเรื่อยๆเท่าที่เรามี
อือฮึ
ฝีมือมันก็สำคัญ
อืม
อยู่เหมือนกันประมาณหนึ่ง
อือฮึ
ลอง manage ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ทำอะไรในตอนนี้มันสามารถเอาไปใช้อะไร ในวงการเพลงตอนนี้ได้บ้างอะไรเงี้ยฮะ
อืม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 
เช่น ที่เรามีอยู่มันทำอะไรได้ไหมหรือว่าเรามีแค่ลำโพงกับแม็กเรา mix ได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ยฮะอย่างโฟเงี้ยโฟก็ไม่มีเบสให้ลูกค้า
อืม
เนี่ยจะเห็นว่าที่เราถ่ายกันอยู่ไม่มีเบส
อืม
เราก็ ใช้ MIDI ในนี้แทนอะไรเงี้ยฮะในการทดแทนมันไป
ก็คือประมาณว่ามีอะไรเนี่ย ให้ใช้ไปก่อน ลองประเมินดูว่ามีอะไรที่พอแทนได้ก่อน เช่นพอมาเราดูทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่มีทางที่เราจะซื้อได้หมดหรอก เช่นโอ้โหต้องซื้อเบสกีตาร์อะไรให้ทำเพลงได้ครบใช่ไหมเช่นแบบเราอาจจะใช้ MIDI ก่อน อุปกรณ์เสริมจากในคอมก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ SAM มันก็มีดีๆเยอะ
ใช่ปั้นเองก็ได้นะ
มีเท่าไหร่ก็ให้เริ่มทำไว้ก่อนนะครับ
ใช่
ใช่
อย่างเบสเพลงนี้ของโฟก็ปั้นมันขึ้นมาเอง เนี่ยครับ ก็เลยได้มี sound ของเราด้วย
อือฮึ
ครับอะไรแบบนั้นก็ลองดู
ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณโฟมากเลยนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านะฮะเราจะไปบุกที่ไหนอีกนะครับ เราอาจจะได้เห็นหน้ากันอีกนะครับ
ครับ
<laughs> ข้างหน้าเราจะไปบุกห้องใครนะครับ ทุกคนก็รอเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ
บ๊ายบาย
จากกันไปนะครับบ๊ายบายครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Bedroom Studio ของเพื่อนผมเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมตั้งใจทำออกมาเพื่อให้เพื่อนๆนะครับสายทำเพลงหรือว่ากำลังสนใจเรื่องนี้นะได้เห็นภาพรวมว่าเด็กที่เขาเรียนดนตรีเนี่ยถ้าเขาทำงานสายนี้แล้วเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างเขาซื้ออะไรบ้างทำไมเขาถึงซื้อตัวนี้อะไรประมาณนี้เนาะเพื่อเป็นแนวทางในอนาคตเพื่อนๆจะได้ตั้งเป้าหมายถูกนะครับว่า ฉันต้องการใช้แค่นี้เนี่ยฉันควรจะซื้ออะไรนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องไปงมหอยกันนะครับแบบว่า <laughs> นะครับผมก็ร่นมาให้นะครับอธิบายในแบบว่าเพื่อนบอกเพื่อนอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมอยากให้กำลังใจทุกคนนะครับสำหรับคนที่กำลังทำเพลงกำลังมีความฝันนะครับหรือว่ากำลังศึกษาอะไรพวกนี้อยู่นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะกำลังเก็บเงินเพื่อซื้อของเนี่ยผมพูดได้เลยครับว่าเพื่อนๆทำได้แน่ๆนะครับขอแค่ยังคงทำต่อไปนะครับยังไงก็ทำได้นะครับแล้วเมื่อของชิ้นแรกมันมาแล้วเนี่ยนะครับชิ้นต่อไปจะง่ายมากนะครับเพราะว่าเราก็แค่ทำเหมือนเดิมเหมือนตอนชิ้นแรกเราก็จะซื้อได้แล้วนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งท้อนะครับสุดท้ายนี้นะฮะใครมีคำถามหรือสงสัยอะไร ลองคอมเมนต์มาเลยนะครับถ้าสมมุติว่าผมเห็นว่ามันมีประโยชน์ต่อคนหมู่มากนะครับผมก็จะมาทำให้แบบเต็มคลิปเลยนะครับแต่ว่าถ้าคำถามไหนผมสามารถตอบได้ทันทีตอนนั้นเลยผมก็จะคอมเมนต์ตอบได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับก็แชร์ออกไปนะครับให้โลกรู้นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์คนละนิดคนละหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะได้มีแรงทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสุดท้ายวันนี้ก็ผมก็ต้องขอจากลาไปก่อนนะครับทุกคนนะฮะอย่าลืมกินข้าวนะครับ บ๊ายบายด้วยไมค์อันเดิมที่ยังไม่ติดขาตั้งนะครับจริงๆอ่ะมีครับแต่ว่ามันติดไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าโต๊ะมันไม่อำนวยนะครับก็ ค่อยว่ากันนะครับขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ